รู้หรือไม่ครับว่าสนามบินบุรีรัมย์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เกือบจะไม่ได้ตั้งอยู่ที่อำเภอสตึก แล้วเกิดอะไรขึ้นที่อำเภอกระสังทำไมโครงการถึงต้องย้ายมาที่ป่าโคกโจดแห่งนี้ วันนี้BURIRAM WORLD จะพาทุกท่านย้อนรอยไปหาคำตอบ และเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดของท่าอากาศยานบุรีรัมย์หรือ BFV กันครับ ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ตั้งอยู่ที่อำเภอสตึก ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ประมาณ 34 กิโลเมตร ที่นี่เปรียบเสมือนประตูสู่ดินแดนสะเราะกราว และเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางที่สำคัญ ของทั้งนักท่องเที่ยว นักกีฬา และนักลงทุน แต่กว่าจะเป็นท่าอากาศยานอย่างทุกวันนี้ เรื่องราวไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 ตอนนั้นจุดหมายแรกที่ถูกปักหมุดคือที่ดินสาธารณประโยชน์ในอำเภอกระสัง แต่โครงการก็ต้องสะดุดลงตั้งแต่ยังไม่เริ่มครับ เพราะนอกจากขนาดพื้นที่จะไม่เพียงพอต่อการสร้างสนามบินมาตรฐานแล้ว ปัญหาใหญ่กว่านั้นคือ พื้นที่ดังกล่าวมีชาวบ้านอาศัยอยู่ การก่อสร้างหมายถึงการต้องโยกย้ายพวกเขาออกจากบ้านและที่ดินทำกินที่ผูกพันมานาน แน่นอนว่าเรื่องนี้ได้สร้างความกังวล และนำไปสู่เสียงคัดค้านจากชาวบ้านในพื้นที่ทำให้โครงการต้องหยุดชะงักลง จนกระทั่งในเดือนธันวาคม
ปีพุทธศักราช 2532 จังหวัดได้เสนอพื้นที่ป่าโคกโจดที่อำเภอสตึกแห่งนี้ และในที่สุดคณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้าง ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ใช้เวลาก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 ถึง 2539 และได้รับการประกาศให้เป็นท่าอากาศยานอนุญาตอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2539 โดยปัจจุบันอยู่ในความดูแลของกรมท่าอากาศยานครับ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งเป็นปีแรกที่มีสายการบินเปิดให้บริการพร้อมกันถึง 2 สายการบิน ทำให้จำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง 575%เลยทีเดียวครับ
สำหรับอาคารผู้โดยสารหลังปัจจุบัน สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 550 คนต่อชั่วโมง หรือราว 1.2 ล้านคนต่อปี และมีลานจอดที่รองรับเครื่องบินขนาดใหญ่อย่าง Airbus A320 ได้พร้อมกัน 6 ลำ แต่ด้วยศักยภาพของบุรีรัมย์ที่เติบโตไม่หยุดนั้นทำให้ต้องมีการพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ครับ และนี่คือข่าวดีล่าสุด อาคารผู้โดยสารหลังใหม่ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ 100%ด้วยงบประมาณกว่า 619 ล้านบาท บนพื้นที่กว่า 25,000 ตารางเมตร การออกแบบเน้นความทันสมัย ได้แรงบันดาลใจจากเส้นโค้งของสนามกีฬา เพื่อให้สมกับเป็นเมืองแห่งกีฬาระดับโลก ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น สายพานลำเลียงสัมภาระ และสะพานเทียบเครื่องบิน คาดว่าจะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบได้ในช่วงต้นปี 2569 ครับ เมื่อเปิดให้บริการแล้วจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นจากเดิมกว่าเท่าตัว คือเป็น 2.8 ล้านคนต่อปีเลยทีเดียวครับ ส่วนอาคารหลังเดิมก็จะปรับไปใช้สำหรับเที่ยวบินส่วนบุคคล และเป็นสำนักงานต่อไป ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ รันเวย์ของสนามบินก็กำลังจะยาวขึ้น จากเดิม 2,100 เมตร เป็น 2,990 เมตร ซึ่งใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเช่นกัน การขยายครั้งนี้จะทำให้สนามบินบุรีรัมย์สามารถรองรับเครื่องบินขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ได้ขึ้นในอนาคต ปัจจุบันมีผู้โดยสารใช้บริการเฉลี่ยต่อวัน 500-550 คน โดยมีสายการบินไทยแอร์เอเชียเปิดบริการอยู่ 2 เส้นทาง คือดอนเมืองบุรีรัมย์ทุกวันวันละ 2 เที่ยวบิน และเส้นทางใหม่ล่าสุด สุวรรณภูมิบุรีรัมย์ที่เปิดให้บริการในวันอังคาร พฤหัส และวันเสาร์ครับสำหรับการเดินทางก็สะดวกสบาย มีที่จอดรถรองรับได้ประมาณ 100 คัน มีบริการรถตู้รับส่งระหว่างสนามบิน กับสถานีขนส่งในตัวเมืองบุรีรัมย์อีกด้วยครับ การพัฒนาครั้งใหญ่นี้ คือการตอกย้ำศักยภาพของท่าอากาศยานบุรีรัมย์ในฐานะประตูบานสำคัญ ที่จะเปิดต้อนรับนักเดินทางจากทั่วโลกขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของจังหวัดให้เติบโตไปอีกขั้นอย่างยั่งยืน ชอบสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ BURIRAM WORLD มหานครอีสานใต้สาระกราวออนไลน์ 24 ชั่วโมง
โอ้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  เออเออเออ